ตามมาดู ห้า เมืองที่หนาวที่สุดในโลก สองพันยี่สิบสาม โดยเว็บไซต์ ไฟว์ อิสราเอล ดอท คอม ได้รวบรวมเมืองที่หนาวที่สุดไว้จะมีเมืองไหนบ้างมาดูกัน อันดับ ห้า ฮาบินประเทศจีน ตั้งอยู่ทางฝั่งใต้ของแม่น้ำซงหัว เป็นเมืองหลวงของมณฑลเฮหลงเจียงสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นประเทศที่หนาวที่สุดในเอเชียเมืองฮาบินได้รับการขนานว่าเป็นเมืองน้ำแข็งของแดนมังกรมีอุณหภูมิต่ำสุดถึงลบยี่สิบสี่องศาเซลเซียสโดยเฉพาะในเดือนมกราคม อันดับ สี่ เยลโลไน ประเทศแคนาดา ตั้งอยู่บริเวณตอนเหนือของชายฝั่งทะเลสาบเกรสเลฟ เป็นเมืองหลวงและนครใหญ่สุดของนอร์ทเวสเทอร์ริเทอร์ประเทศแคนาดาอุณหภูมิในช่วงฤดูหนาวจะอยู่ที่ลบยี่สิบหกองศาเซลเซียส อันดับ สาม อูลานบาตอร์ประเทศมองโกเลีย ตั้งอยู่ในอูลานบาตอร์ เป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศมองโกเลีย ในช่วงกลางวันอุณหภูมิจะอยู่เพียง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนช่วงกลางคืนในฤดูกาลปกติจะอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ช่วงฤดูหนาวจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ลบสี่สิบ องศาเซลเซียส อันดับ สอง โอมยาคอนสาธารณรัฐยากูเตียประเทศรัสเซีย ตั้งอยู่ในเขตสาธารณรัฐยากูเตีย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับการการันตีว่าเป็นเมืองที่หนาวที่สุดฤดูหนาวของที่นี่มีอากาศติดลบนานกว่าครึ่งปีอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยลบห้าสิบองศาเซลเซียส อันดับหนึ่งยาคุตเมืองหลวงสาธารณรัฐซาฮาประเทศรัสเซีย ตั้งอยู่ทางตะวันออกของภูมิภาคไซบีเรีย เป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐซาฮาประเทศรัสเซีย ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเมืองที่หนาวที่สุดในโลกอุณหภูมิเฉลี่ยลบแปดองศาเซลเซียสตลอดปีในฤดูหนาวอุณหภูมิลดลงไปถึงลบห้าสิบสามองศาเซลเซียส หนาวขนาดนี้ใครทนไหวไปก่อนเลย